สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรการเรื่องของการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ สิ่งหนึ่งนะที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับผมได้ยินนะได้ฟังมาบ่อยเสมอนั่นคือเรื่องของความมั่นคง หรือเราจะบอกว่า ความมั่นคงนะครับที่สร้างความไม่มั่นคง จากฝ่ายความมั่นคง ที่คิดว่านะครับทำเพื่อความมั่นคง แต่สุดท้ายก็คือความไม่มั่นคงนั่นเอง หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ผมฟังข้อมูลข่าวสารนะดูข่าวสารสถานการณ์ทั่วโลกในประเทศต่างๆนะครับเห็นผู้คนออกมาชุมนุมประท้วงเรียกร้องสิทธิเสรีภาพต่างๆทั้งในประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับอย่างในสหรัฐนะในตะวันตกนะครับในเรื่องของการ ตัดสินใจนโยบายใดๆของรัฐบาลก็แล้วแต่เราจะเห็นความคิดเห็นที่แตกต่างมีอยู่ทั่วไป แต่คราวนี้การแสดงความคิดเห็นนะครับโดยเสรีเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสิทธิโดยพื้นฐานเราจะบอกว่า มันเป็นสิทธิเสรีภาพโดยพื้นฐานนะเราพูดเช่นนั้นก็ได้นะครับ ตราบใดที่ เป็นการชุมนุมนะครับที่ไม่ได้สร้างความรุนแรง นะความรุนแรงคืออะไรความรุนแรงก็คือ การทำร้ายนะทำลายนะครับไอ ชีวิตคน นะวัตถุสิ่งของสถานที่ก็แล้วแต่ ถ้าเรามองว่าการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นนะเป็นสิทธิเสรีภาพโดยพื้นฐานนะครับที่พึงกระทำได้ เพราะฉะนั้นทางฝ่ายความมั่นคง นะครับก็ควรจะปล่อยนะให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพพื้นฐานในการแสดงความคิดเห็น นะครับถึงแม้อาจจะทำให้มีผลกระทบบ้างนะในทางด้านของการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับเช่น เส้นทางสัญจรนะครับการติดขัดนะในบางจุดอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับคนหมู่มากนะที่มารวมกันนะก็ย่อมเกิดเหตุนะครับของ เอ่อการติดขัดสัญจรอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เวลาเราดูข้อมูลข่าวสารนะครับโดยเฉพาะเหตุการณ์นะในเพื่อนบ้านของเราอย่างเงี้ยนะว่าความมั่นคง นะที่ทางรัฐอ้างต่างๆนะครับ อย่างเช่นการปฏิวัติรัฐประหารอย่างเงี้ยนะครับเราทำเพื่อความมั่นคงนะแต่รู้สึกว่าความมั่นคงนั้นน่ะที่มันสร้างความไม่มั่นคง ขึ้นมาเองนะครับจากฝ่ายความมั่นคง ที่คิดว่าทำเพื่อความมั่นคงนะเราดูตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านเราจะเห็นแล้วว่า มันเริ่มต้นจากอะไรนะเริ่มต้นจากการที่ฝ่ายความมั่นคงนะคิดว่าเป็นการกระทำของตนเองที่มั่นคงเป็นไปเพื่อความมั่นคง นะแต่สุดท้ายแล้วก็เกิดความไม่มั่นคง นะนั่นคือสิ่งที่เรามองเห็น มันสิ่งนี้เป็นข้อคิด นะว่าจริงๆแล้ว มันอะไรคือความมั่นคงที่แท้จริง นะครับ มันสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเห็นนะครับ มันเกิดไปทั่วเลย นะ ในช่วงของ วิกฤตซ้อนวิกฤตซ้อนวิกฤตเนี่ย มันเกิดไปทั่ว นะครับ โดยเฉพาะการใช้กองกำลังต่างๆเนี่ยนะ ออกมาควบคุมผู้คนที่เห็นแตกต่าง นะ การใช้กองกำลังออกมานะครับ เอ่อ ควบคุมการแสดงออกทางความคิดเห็น นะ ซึ่งเป็นสิทธิเสรีภาพพื้นฐานของประชาชน นะ ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย สิ่งนี้แน่นอนครับ นะ ถ้าเรามองไป นะ ในเหตุการณ์เพื่อนบ้านเราก็ต้องบอกว่า มันเป็นความรุนแรง นะ ที่ทางฝ่ายความมั่นคง นะ ที่คิดว่าตนเองเนี่ย นะ กำลังสร้างความมั่นคง นะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือเกิดความไม่มั่นคงจากสิ่งที่ตนเองกระทำนั่นแหละ ก็คือความรุนแรงนะ การใช้กำลังเข้าปราบปรามประชาชนที่มีความคิดเห็นแตกต่าง นะ ที่เป็นสิทธิเสรีภาพพื้นฐานของเขาที่เขาไม่เห็นด้วยนะ การ การกระทำของฝ่ายความมั่นคง เพราะเขาคิดว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ความมั่นคง นี่แหละครับ ถ้าเรามองผิวเผิน นะ มองตาม เอ่อ สิ่งที่เกิดปรากฏ เราก็พูดได้เช่นนั้น แต่ถ้าเรามองเจาะลึกลงไปนะครับ ในเนื้อใน นะ ของเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ย เราต้องบอกว่าทั้งหลายทั้งปวงมันเริ่มจากจิตใจมนุษย์ มันเกิดจากความหลงของมนุษย์นะครับ ความหลงของกลุ่มคนที่เรียกว่าชนชั้นปกครองในโลกใบนี้ นะ ที่เขาเรียกว่า ruler นะ ruler ไม่ใช่ไม้บรรทัดนะ ruler ก็คือ ผู้ปกครองนะ ruler นะ ผู้ออกกฎระเบียบต่างๆ เพราะฉะนั้นการออกกฎระเบียบต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นไปเพื่อ นะ ความสงบเรียบร้อย ความเป็นปกติสุข และใช้กฎหมายกฎระเบียบอย่างนั้นโดยความเป็นธรรม นะ ไม่เข้าข้างฝ่ายไหน นะ ไม่ใช่เป็นสองมาตรฐานเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นก็จะสามารถบริหารจัดการปกครองผู้คนเนี่ยได้ แต่ถ้าเมื่อไรก็แล้วแต่ นะ กฎหมาย กฎข้อบังคับที่เราออกไป และมันไม่ได้เป็นไปเพื่อมหาชน ไม่ได้เป็นไปเพื่อประชาชน ให้เกิดความเท่าเทียมกันของการใช้กฎหมาย มีการเลือกใช้กฎหมายเลือกปฏิบัติแล้ว อย่างนี้แหละครับจะนำมาซึ่งปัญหา ไอ้ตัวกฎหมายเองกฎระเบียบเอง นะ การบังคับใช้กฎหมายเอง นะ กองกำลังที่ไปบังคับใช้กฎหมายเองจะสร้างปัญหาเอง นะครับ สิ่งนี้ผมจึงมาคุยให้เห็นภาพนะครับว่าความมั่นคงที่สร้างความไม่มั่นคง จากฝ่ายความมั่นคงที่คิดว่าทำเพื่อความมั่นคง แต่สุดท้ายก็คือความไม่มั่นคง เพราะสิ่งที่ตนเองกระทำนั่นเอง มันไม่สอดคล้องกับศีลธรรม หรือไม่สอดคล้องกับความชอบธรรมนั่นเอง มันประเด็นต้องขีดเส้นใต้นะครับ ต้องสอดคล้องกับความชอบธรรม หรือกฎระเบียบกฎหมายทั้งหลายทั้งปวงนะที่ ruler นะครับผู้ปกครองสร้างขึ้น จะต้องถูกใช้ให้รับความเป็นธรรม ให้ใช้ด้วยความยุติธรรม แล้วจะสามารถปกครองประชาชนนะให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้เขายอมรับได้ แต่ถ้าไม่ใช่เช่นนั้นนะครับนะจะออกกฎหมายกฎอัยการศึก ใช้กองกำลังเข้าไปปราบปรามก็มีแต่สูญเสีย เกิดความรุนแรง การสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมา เรายกตัวอย่างนะประเทศเพื่อนบ้านเรานะกับประเทศที่ไกลออกไปนะจากบ้านเรา อย่างเช่นฮ่องกงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับฮ่องกงก็มีการประท้วงนะแสดงออกซึ่งสิทธิเสรีภาพในประชาธิปไตย แต่เราดูมหาอำนาจอย่างจีนนะครับนะซึ่งมีกองกำลังเนี่ยนะเต็มที่เลยนะครับ แต่เราสังเกตนะครับ การประท้วงในฮ่องกงเนี่ยประท้วงอยู่นานมากเลยนะครับ แต่จีนไม่ใช้กองทัพนะไม่ใช้กองกำลังเนี่ยเข้าปราบปรามนะไม่เข้าไปเข่นฆ่าประชาชนในฮ่องกงนะครับนะแต่ในกรณีของเทียนอันเหมินอันนี้อีกประเด็นหนึ่ง แต่ในประเด็นฮ่องกงเนี่ยเราไม่เห็นนะครับในช่วงหลังมานี้ เพราะฉะนั้นกรณีที่เกิดขึ้นในเมียนมาเนี่ยเกิดขึ้นในเพื่อนบ้านเราเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าคิดนะเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ทำกันนะฮะการใช้กองกำลังทหารออกมาปราบปรามประชาชนเสียชีวิตไปตอนนี้ตามข้อมูลข่าวสารที่เราฟังมานี่ห้าร้อยกว่าชีวิตนะครับของชาวเมียนมานะครับที่ต้องสังเวยไป อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมมองว่าประชาคมอาเซียนเนี่ยนะควรจะมีส่วนร่วมนะเข้าไปยับยั้งเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ แต่เท่าที่ฟังข่าวมาก็ดูเหมือนว่าก็เขารอกันอยู่นะอาเซียนก็รอประชุมกันอยู่นะว่าจะมีมาตรการนโยบายอะไรอย่างไรออกมา รวมถึงประเทศไทยเราก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับเป็นแบบอย่างนะครับ ว่าความมั่นคงที่สร้างความไม่มั่นคงเนี่ยจากฝ่ายความมั่นคงที่คิดว่าทำเพื่อความมั่นคงเนี่ยแต่สุดท้ายคือความไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยยอมรับนับถือไม่ใช่การไม่ใช่การใช้กำลัง ไม่ใช่การใช้กองกำลังหรือกฎอัยการศึก หรือกฎหมายที่ใช้โดยไม่ชอบธรรม โดยไม่ใช้ศีลธรรมนำหน้านะครับ ใช้ไม่ได้ผลนะครับ มันยิ่งบานปลาย มันยิ่งสร้างความไม่มั่นคงจากการกระทำของฝ่ายความมั่นคง ที่คิดว่าทำไปเพื่อความมั่นคง นี่แหละครับ คือความหลงนะครับ ในโลกมนุษย์ที่ถ้าเกิด ruler นะครับ ผู้ปกครองไม่เข้าใจอันตราย เพราะมันเป็นลักษณะของความเปราะบางนะครับ ในการบริหารจัดการประเทศคนจำนวนมากในโลกใบนี้นะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตาม และสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ ที่มาพูดประเด็นนี้นะครับ เพื่อมองเห็นว่าบ้านเมืองจะผาสุกได้ต้องบริหารจัดการโดยใช้ศีลธรรมนำหน้านะครับ ไม่ใช่คิดว่าเรามีกฎหมายในมือ มีกฎอัยการศึกอยู่ในมือ มีกฎระเบียบอยู่ในมือ เรามีกองกำลังมีอำนาจ เพราะอำนาจนั้นถ้าใช้ไปโดยไม่ชอบด้วยศีลธรรม มันจะยิ่งสร้างความไม่มั่นคง จากสิ่งที่เราคิดว่ามันมั่นคง เพราะเราคุมกฎหมาย กฎอัยการศึก กองกำลังต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วนำซึ่งความไม่มั่นคงอย่างยิ่ง มาสู่การบริหารจัดการของตนเองที่เกิดจากความไม่รู้ความหลงนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณานะครับ แล้วก็ดูว่าเราจะเป็นอย่างไรต่อไป เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ